กล้วยพร้อม
พร้อม
สามสี่
กล้วยกล้วยกล้วยเรื่องกล้วยกล้วยเต็มไปด้วยสรรพคุณ ประโยชน์ควรเกื้อหนุนเป็นต้นทุนวิถีไทย เกิดแก่และเจ็บตายใช้กล้วยได้จรรโลงใจ ทุกส่วนล้วนใช้ได้จงจำไว้เรื่องกล้วยกล้วย
เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน กระผมเด็กชายตะวันพิมเสน
ดิฉันเด็กหญิงกมลชนกอ้นเบ้าค่ะ
กระผมเด็กชายจิรยุทธ์ดอกพุธครับ
พวกเรามาจากโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ วันนี้พวกเรามานำเสนอรายงานเรื่อง
กล้วยรากเหง้าวิถีไทยจำเริญใจพืชมหัศจรรย์
Be Proud of Banana
ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาพูดถึงที่มาและความสำคัญกันก่อนเลยนะครับ โดยกล้วยเนี่ยถือว่าเป็นพืชที่อยู่กับคนไทยมาช้านาน โดยคนไทยรู้จักใช้กล้วยในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ รวมถึงในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตาย ซึ่งคณะผู้ซึ่งคณะผู้จัดทำรายงานการศึกษา เกิดพลังในการเรียนรู้อย่างแท้จริงที่ได้จากการอ่านหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน จึงเป็นเหตุให้คณะผู้จัดทำรายงานการศึกษา สนใจที่จะศึกษาในหัวข้อเรื่องกล้วย รากเหง้า วิถีไทยจำเริญใจพืชมหัศจรรย์ครับ
และวัตถุประสงค์ของรายงานการศึกษานะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาประโยชน์ของกล้วยในวัฏจักรรากเหง้าวิถีชีวิตของคนไทย สอง เพื่อเผยแพร่ความรู้เรื่องกล้วยในวัฏจักรรากเหง้าวิถีชีวิตของคนไทย สู่ผู้ที่สนใจได้รับทราบ ขอบเขต หนึ่ง ด้านเวลา สอง ด้านเนื้อหา สาม ผู้ให้ข้อมูลหลัก สี่ ด้านการค้นหา ข้อมูลเชิงคุณภาพ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ด้านสนเทศ เรื่องประโยชน์ของประโยชน์ของกล้วยกับกล้วยและวิถีชีวิตของคนไทย จากรายงานการศึกษาจาก สอง สอง ได้เผยแพร่ความรู้เรื่องกล้วย สาม ได้ฝึกทักษะกระบวนการ ได้ฝึกทักษะกระบวนการเชิงคุณภาพ จากรายงานการศึกษาจากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มสิบ คณะผู้จัดทำรายงานการศึกษา ได้ศึกษาจากหนังสือสารานุกรมไทย อ้างอิงโดยเบญจมาศศิราย้อย และหนังสือบทความวิชาการ อ้างอิงโดยระพีพันธ์เทียมเดชค่ะ
จากรายงานการศึกษา พวกเราได้ใช้กลวิธีทั้งหมด ห้า ขั้นตอน หนึ่ง การการกำหนดเรื่องที่จะศึกษาข้อมูล โดยพวกเราได้ประชุม โดยพวกเราได้ประชุมหาหารือกันว่า พวกเราจะทำเรื่องกล้วย สอง การรวบรวมข้อมูล โดยพวกเราได้สร้างเครื่องจัดเก็บข้อมูลมาทั้งหมด สอง แบบ หนึ่ง หนึ่ง ประเด็นการสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญ สอง วิเคราะห์เอกสาร โดยแบ่งออกเป็น โดยแบ่งออกเป็น โดยแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกันคือ หนึ่ง ประโยชน์ของกล้วย และ สอง กล้วยกับวิถีชีวิตของคนไทย ขั้นตอนที่สาม การ การ การนำข้อมูลมาประเมินคุณค่า โดยพวกเรา โดยพวกเราได้ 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 ลืมหมดเลย โดยพวกเราได้ ประเมิน ประเมิน โดยพวกเราได้ประเมินด้วยว่าข้อมูลเชิง เอ้ย อ๋อ โดยพวกเรา โดยพวกเราได้ใช้ ใช้ข้อมูลชั้นปฐมภูมิ และชั้นทุติยภูมิ ชั้นปฐมภูมิคือหนังสือสารานุกรมไทย และบทความวิชาการ ชั้นทุติยภูมิคืออินเทอร์เน็ต และสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญ ขั้นตอนที่สี่ การนำข้อมูลมาวิเคราะห์และจัดหมวดหมู่ โดยพวกเราได้จัดหมวดหมู่ทั้งหมด สองขั้นตอน สองจำพวกคือ หนึ่ง ประโยชน์ของกล้วย และ สอง กล้วยกับวิถีชีวิตของคนไทย ขั้นตอนที่ห้า การนำข้อมูลมาสรุปเรียบเรียงและเผยแพร่ โดยพวกเราได้นำข้อมูลมาสรุปทำรายงานและเผยแพร่ด้วยวิธีการ หนึ่ง พี่สอนน้อง สอง ขบวนการ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขบวนการติดป้ายนิเทศ สาม ขบวนการเสียงตามสาย
ผลของการดำเนินการนะครับ มีอยู่สองอย่างด้วยกัน คือ หนึ่ง ได้ได้ศึกษาประโยชน์ของกล้วย และวัฏจักรรากเหง้าวิถีชีวิตของคนไทย ดังดังกับเพลงที่เราได้ประพันธ์ไว้ข้างต้นครับ สอง ได้เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของกล้วย และวิถีชีวิต และวิถีชีวิตของคนไทย สู่ผู้ที่สนใจได้รับทราบครับ โดยเรามีเทคนิคดังนี้ครับ เรียนรู้ เข้าใจ ซ้ำ ย้ำ ทวน พัฒนาครับ
จากการเรียนรู้เรื่องกล้วย พวกเราสรุปได้ว่ากล้วยเป็นผลไม้ที่ใช้กล้วยเป็นผลไม้ที่ใช้ได้ทั้งต้น ใบ ผล และหัวปลี และกล้วยยังสามารถนำไปประกอบพิธีกรรมต่างๆได้ รวมอีกทั้งกล้วยยังสามารถนำไปแปรรูปเป็นขนม และอีกทั้งกล้วยยังสามารถนำไปแปรรูปเป็นของคาวและของหวานและขนมอีกได้ รวมและกล้วยยังสามารถนำไปทำเป็นนำและกล้วยยังสามารถนำไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้อีกมากมาย อภิปรายผล จากจากหนังสือจากการเรียนรู้เรื่องกล้วย จากหนังสือสารานุกรมไทย โดยข้อมูลโดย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 ใช้ข้อมูลระดับชั้นปฐมภูมิและชั้นทุติยภูมิ ในรูปแบบต่างๆ เช่น หนึ่ง หนังสือสารานุกรมไทย สอง บทความวิชาการ สาม อินเทอร์เน็ต สี่ ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมด สี่ คน ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ผู้ที่สนใจเรื่องกล้วยยังสามารถศึกษาได้ที่สวนพฤกษศาสตร์และหอสมุดแห่งชาติ สอง สามารถนำเรื่องกล้วยสามารถนำเรื่องกล้วยไปเผยแพร่ได้ทาง Facebook YouTube และ ไลน์
ท่านคณะกรรมการทุกท่านเห็นไหมคะว่าพวกเราเนี่ยได้ใช้กลวิธีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนด้วยกัน จึงออกมาเป็นรายงานการศึกษา เรื่องกล้วยรากเหง้าวิถีไทยจำเริญใจพืชมหัศจรรย์ตามบอร์ดที่พวกเราได้ทำไว้เลยค่ะ และท่านคณะกรรมการท่านใดนะคะ อยากติดตามผลงานของพวกเราทาง YouTube สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านหลังของพวกเราได้เลยค่ะ
วันนี้พวกเราขอจบการรายงานวันนี้พวกเราขอจบการรายงานวันนี้พวกเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ